สวัสดีครับ มื้อนี้ นำท่านผู้ชมมาที่บ้านพันนา ตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ปราสาท ขอมพันปี นะครับ ซึ่งอยู่ ในเขตของ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นปราสาทขอม ที่สร้าง ในสมัยขอม สมัย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ของอาณาจักรขอมนะครับ ซึ่งสร้างมา หลาย พันปีแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ไกล อยู่ไกล อยู่จากไกลเขตของ ขอม อยู่เหนือ ของภาคอีสานก็ว่าได้นะครับ ซึ่งปราสาทขอมนี่ ก็เป็นปราสาทที่ สร้าง อยู่หลายที่หลายทาง เพียงแต่ว่า ปราสาทขอมหรือกู่พันนานี่ก็สร้างอยู่ใน ภาคอีสาน ไกลจากเขต อารยธรรมของขอมอยู่ไกลหลาย นะครับมื้อนี้ก็เลยนำท่านผู้ชมมาชม ก็เลยอยากจะ เล่าประวัตินะครับของปราสาท ของกู่พันนามาให้พี่น้องได้ ฟังนะครับ กู่พันนานี่เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาล เรียกว่าอโรคยาสาร สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ของอาณาจักรขอม ประกอบด้วยปราสาท ประธานทรงสี่เหลี่ยมกอมุก ยื่นด้านหน้า นะครับ หรือทางทิศตะวันออก และวิหารที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ที่มุกด้านหน้าก็ด้วยศิลาแลงและหินทราย ล้อมรอบด้วยกำแพงศิลาแลงมีโคปุระ หรืออาคารซุ้มประตูขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออก นะครับด้านหน้านี่เป็น โคปุระนะครับที่ที่ท่านเห็น นอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีสระน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ากูด้วยศิลาแลง นะครับตรงนี้ มื้อนี้ก็บ่สามารถที่สิลงไปได้เนื่องจากว่าน้ำท่วมบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็คือสร้าง ขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็คือประวัติ จากการขุดแต่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองพบโบราณวัตถุที่สำคัญ ได้แก่เศียรพระวัชรธร ชิ้นส่วนพระโพธิสัตว์วัชรปาณีทรงครุฑ พระยมทรงกระบือ และยังพบชิ้นส่วนท่อนพระกรของพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร นะครับมีประติมากรรมหินทรายเหล่านี้เป็นที่เคารพในศาสนาลัทธิมหายาน รูปแบบศิลปะเขมรแบบ บายนนะ เล่าพุทธศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบถึงพุทธศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อันนี้ก็คือประวัตินะครับ ส่วนมากรมศิลปากรประกาศขึ้นเป็นทะเบียนกูพันนาเป็นโบราณสถานของชาติ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ห้าสิบสองวันที่แปดมีนาสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กำหนดขอบเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่เก้าสิบเก้าตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวา นะครับอันนี้ก็คือ เป็นประวัติของกูพันนา นะครับก็ขออภัยมือนี้มา บ่สามารถจะลงไปไทย ได้เพื่อว่าน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมบริเวณนี้ ฝนตกหนักนะครับในช่วงนี้ก็เลยเกิดน้ำท่วมบริเวณรอบๆของปราสาทกูพันนา นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายนาง ถ่ายรอบๆน้องเดี๋ยวเบิ่ง บ่สามารถเข้าไป ด้านในได้ ล่องเลาะๆไปด้านข้างนะครับ กูพันนานะครับเป็นอโรคยาสาร หรือ อนามัยนะครับสถานที่รักษาพยาบาลนะครับ กันบ้านเฮาสมัยนี้ก็เอิ้นว่าอนามัย นะครับเป็นที่รักษาพยาบาลคนเจ็บคนป่วย เบื้องต้น นะครับ อันนี้ก็คือโคปุระนะครับตรงนี้ เป็นโคปุระ คือซุ้มประตู นะครับนี่คือซุ้มประตูด้านหน้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ส่วนตัวนี้ตัวตัวนี้ก็คือตัวอาคาร นะครับเป็นอาคาร ของปราสาท กู่พันนา นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ไกล ไกลแถวทาง เขมรหลายนะครับก็คือเลยบ่มีปัญหา แต่ว่าคันอยู่ทางเขมรซุมื้อนี่ก็คือปราสาทต่างๆ ซึ่งปราสาทตาเมือนธมปราสาท ตาควายจั่งซี้ก็มีปัญหากับเขมร แต่ว่า ปราสาท หรือกู่พันนานี่มันอยู่ไกล นะครับอยู่ทาง ภาค อีสานทางตอนเหนือก็เลยบ่มีปัญหา ถ้าอยู่ทาง ภาค อีสานใต้นี่จะมีปัญหากับเขมร ซุมื้อนี้ก็มีปัญหากันอยู่นะครับ ลักษณะหินก็คล้ายๆกันนะครับการนำเอาหินศิลาแลงมาสร้าง มีการตัดเอาหินศิลาแลงแต่ละก้อนแต่ละก้อนมาสร้าง นะครับ เดินมารอบๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง จะเป็นที่น่าเสียดายนะครับ แต่จังซุมื้อนี้ น้ำ กระท่วมบริเวณนี้แต่บ่มีการ ซ่อมแซมปรับปรุงนี่ก็จักมื้อใดมื้อหนึ่งก็อาจสิพังลงมาก็ได้นะครับเนื่องจากว่า ครับ น้ำก็ท่วมบริเวณนี้ ทั้งมื้อนี้น้ำท่วมขึ้นประมาณจัก สิบยี่สิบเซน ฝนตกหนักก็เลยเกิดน้ำท่วม นะครับ แต่ทางราชการก็ควร จะมีแนวทางมา ป้องกันน้ำท่วมเพราะว่าพื้นเป็นพื้นที่ต่ำหลายเดี๋ยวนี้ นะครับอยู่บริเวณกู่พันนานี่ ถ้าเป็นจั่งซี้คุปีนี่ก็อาจจะเกิดการพังทลายลงมาได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นโคปุระกับเป็น ตัวกูกู พันนานี่นะครับย่านมืออยู่ เพราะว่าขาดการซ่อมแซม ขาดการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ขึ้น ถือฝนถือ ลมแต่ละมือแต่ละเว้นก็อาจจะให้เกิดการ พังทลายลงมาได้นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย นะครับ ก็ฝากกรมศิลปากรนะครับกรมศิลปากรเข้ามาเบิ่งเข้ามา ปรับปรุงมาพัฒนา นะครับ ดูแลให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จริงก็มีชื่อเสียงมา นานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ พัฒนาให้มันดีขึ้นครับ ก็คันพังลงก็น่าเสียดายเพราะว่า ดูเบิ่งตัวอาคารตัวซุ้มประตูก็มีความ ถือว่าสภาพดีอยู่ ยังบ่พัง ยังบ่พังหลาย นะครับ ยังบ่พังหลาย นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ตั้งใจมาถ่ายเพื่อว่าสิให้เห็นสภาพปัจจุบันแต่ก็ ฝนตกหนักนะครับในช่วงนี้น้ำก็เลย ท่วมบริเวณ กู่พันนา ก็ดีแล้วล่ะนะครับจะได้มาเห็นของจริงว่าสภาพซุมื้อนี้ อ่าเพราะว่า ขาดการดูแลไปจักหน้อยนะครับ ฝากทาง ราชการทางกรมศิลปากรมาเบิ่งเพราะว่าขึ้นทะเบียนแล้วเด้ ก็ต้องน่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเบิ่ง มาแย่งมาพัฒนา อย่างหน่อยก็ น่าจะมาถม ถมทีพัฒนา ให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยแบบนี้ก็ เกรงว่า สิพังลงจากมือนะครับ เนี่ยตัวตัวอาคารของกูตัวปราสาทเนี่ย นะครับ เพราะว่าถือฝนถือลมแต่ละมือก็น่าเป็นห่วง ตัวโคปูรานี่ยัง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 มีสภาพดีอยู่นะครับยังเป็นรูปเป็นร่างดี แต่ว่า ก็เสี่ยงต่อการถือ น้ำถือลมนะครับในการเฮ็ดให้พังทลายลงมาจากมือ นะครับฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะกรมศิลปากรนะครับ ซอยมาเบิงมาแย่งมาพัฒนา นะครับ ผมบ่สามารถลงไปด้านล่างได้ด้านล่างนี่ น้ำท่วม ประมาณเครื่องแข้งนี่แหละ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซน ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งรอบๆนะครับ เสียดายอยู่บ่ได้เข้าไปเบิ่ง นะครับ มีรั้วรอบมีอาคารมีกำแพงนะครับรอบเขตบริเวณอโลคยาสารหรือกูพันนานี่ ครับ สร้างมาช่วงสมัยเดียวกันเนี่ยแหละสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ของอาณาจักรขอม นะครับปราสาทต่างๆซึ่งอยู่ใน อีสานใต้อยู่ในเขมรก็สร้างในช่วงเดียวกันนะครับของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ครับให้ท่านพี่น้อง ได้เบิ่งความสวยงาม นะครับ เสียดายว่า สามารถลงไปเบิ่งได้ นะครับกูพันนา อันย่ามแรงย่าม พฤศจิกาธันวาซึ่งฝนบ่หลายก็สามารถเดินลงไปเบิ่งได้ นะครับ ก็เลยมาเอา ภาพปัจจุบัน นี่พี่น้อง ได้เบิ่งว่าสภาพของกู พันนาหรือปราสาทขอมพันปีนี่ ซึ่งอยู่บ้านพันนา นะครับตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินนี่ในสมัยนี้ปัจจุบันนี้นี่ น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วง สถาปัตยกรรมที่สำคัญของ ของไทยเฮานะครับ อ่าก็ ค่อนข้างที่สิ ย่านพังลงมา เบิ่งแล้ว ถือฝน นะครับตัวนี้ก็คือโคปุระซุ้มประตูนี่ สวยงาม เข้าไปบ่ได้ไปกราบพระบ่ได้นะครับมีพระ เพิ่นนำพระนำ พระพุทธรูปหรือนำ สิ่งที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา เก็บไว้แต่ว่าบ่มีหลังคานะครับ นี่แหละสำคัญ อ่าเพิ่นยังคงสภาพเก่าไว้หลายนะครับตัวปราสาทนี่อันนี้คือตัวปราสาทตัวหลักนี่ก็ หลังคาบ่มี มีแต่หญ้าขึ้นแล้วนะครับในช่วงหน้าฝนนี่ ตัวโคปุระนี่ก็หญ้าขึ้นเต็มเลย อ่าทางราชการทาง ผู้เกี่ยวข้องกรมศิลปากรนะครับฝากเขามาเบิ่ง นะครับมาเบิ่งมาแย่งช่วยกัน รักษาไว้ให้ลูกให้หลานของเฮาเด้อ เบิ่ง ตลอดไปนะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ เข้ามาเบิ่งมา อ่า ความเปลี่ยนไป นะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง จริงๆแล้วถ้าลงไปได้ก็สิไป กะว่าจะไปนั่ง อยู่ด้านหน้าอยู่ซุ้มประตูนะครับอยู่โคปุระให้ท่านผู้ชม ได้เห็น นะครับ ตรงนี้ซุ้มประตูนะครับก็ก็สามารถลงไปได้ ตรงจุดนี้ก็คือสระน้ำนะครับ สระน้ำ นะครับก็น้ำน้ำท่วมน้ำเต็มเลยล่ะนะครับสระน้ำนี่ กูพันนานี่ก็อยู่บ่ไกลทางหลวง จัง ทางหลวงเอเชียหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ อยู่ ระหว่าง อำเภอสว่างแดนดินไปทาง อำเภอพังโคนนะครับ ออกจากสว่างแดนดินมา ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ถนนอยู่ใกล้ถนนใหญ่อยู่ ประมาณจักห้าร้อยเมตรนะครับ เข้ามาก็จะเห็น ผมซูมเข้ามาให้เห็นนี่ก็คือโคปุระ เป็นคำว่าโคปุระก็คือซุ้มประตูนะครับ ในสมัยขอมเขาเรียกว่าโคปุระ เป็นซุ้มประตูเข้าไปนี่มีทางเดินขึ้นไปนะครับ ทางเดินเข้าไป ปกติก็เป็นนั่งเล่นอยู่จุดๆนี้ได้นี่นั่งเล่นถ่ายรูป เพียงแต่ว่ามื้อนี้นี่คันจะลงไปก็ ลุยน้ำคักนะครับคือจะบ่ไหว นะครับณสภาพมื้อนี้ก็มีแต่หญ้านะครับเต็มนะครับฝนตกหนักในช่วงนี้ นะครับอากาศก็มืดก็ครึ้ม นะครับบรรยากาศมืดครึ้มแต่ว่าโชคดีตรงที่มาถ่ายมื้อนี้แดดจัดแดดจ้าอยู่นะครับ ส่วนอื่นอาจจะตกแต่ว่ามื้อนี้อยู่ กู่พันนาอยู่ปราสาทขอมพันปี มามื้อนี้ ก็โชคดีได้มาถ่ายโดยฝนบ่ตกนะครับ ฝนบ่ตกแต่ว่าลงไปบ่ได้ เพราะว่าน้ำท่วมพื้นที่บริเวณกู่พันนา ปราสาทขอมนะครับ บริเวณกะ สี่ไร่นะครับ บริเวณสี่ไร่ ก็บ่ กว้างจนเกินไปบ่น้อยจนเกินไป เป็นปราสาทที่ ชนรุ่นหลังควรจะหวงหวงแหนไว้นะครับ หวงแหนไว้เพื่อรักษาไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งนะครับเป็น เป็น ถือว่าเป็นสมบัติของชาตินะครับอโรคยาสาร กูพันนาหรือปราสาท พันนา นะครับ อยู่บ้านพันนานะครับ ตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัด สกลนครนะครับ เป็นตะเบิงร้ายนะครับเสียดายบ่สามารถลงไปได้ ยังมี รูป ซุ้มประตูหรือโคโปลานี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์หลาย เพิ่นอาจสิ ซ่อมแซมไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ ถือฝน ถือลมแต่ละมือก็โดยเฉพาะน้ำท่วมนี่เป็นห่วงฐาน อาจจะทรุดได้อาจจะพังลงมาได้นะครับ ฝาก หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับเขามาเบิ่งมาแยงมาดูแล แล้วก็มาบูม มาโปรโมทจักหน่อยเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้คนต่าง จังหวัดต่างประเทศมาเบิ่งว่า อยู่ อีสานตอนเหนือก็มี ปราสาทขอมพันปีคือกันนะครับ บ่ต่างจาก อีทางอีสานใต้นะครับฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม สำหรับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับ